ดูพระง่ายๆสไตล์เมย์คลิปนี้จะเป็นปิดตามหาเสน่ห์เนื้อผงเกสรยุคต้นหลวงปู่โต๊ะปี สองห้าหนึ่งแปด ค่ะ มวลสารจะมีทั้งสีดำ สีเหลือง สีขาว เนื้อพระจะออกขาวอมเหลือง จะมีคราบน้ำมนต์เป็นขาวฝ้า พิมพ์พระด้านหน้าถ้ามองสะดือเป็นแกนกลาง ศอกข้างขวาจะสูงกว่าข้างซ้าย มือซ้ายขององค์พระนิ้วที่สามจะมีเล็บ ถ้ามองจากด้านล่างเข่าข้างซ้ายจะสูงกว่าข้างขวา ต่อไปด้านหลังนะคะ พื้นผิวจะไม่เรียบจะดูเป็นลายๆ หัวที่สองของตัวหอหีบจะเหมือนค้อน ตรงหัวงองูจะมีการแบ่งสเต็ปเหมือนขั้นบันได คำว่าปู่สระอูจะคล้ายเลขเจ็ดหนึ่ง คำว่าวัดตัวดอเด็กไส้ในจะเหมือนวอแหวน ไส้ในของตัวพอพานจะเหมือนขาเอลวิส ขอบด้านข้างจะมีรอยตัดเป็นเส้นบางๆ ซึ่งจะมีทั้งสองข้างให้เห็นชัดๆค่ะ เพื่อนๆพี่ๆอยากให้ทำคลิปพระอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ